ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อะไร
ต้นเอราวัณครับ
รีเจนสยามเราอยู่ที่รีเจนสยามแล้วตอนนี้ นี่ก็
แล้วมึงก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร
ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 15 นาทีนะครับเราถึงที่รีเจนสยามแล้วนะฮะ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ใช้เวลาไป เกือบ 20 นาทีนะ
ไม่นานนะ
ไม่นานใช้ได้แป๊บเดียว นะครับก็ ค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะข้างนอกก็อย่างที่เห็นไปนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปถ่าย คลิปให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างส่วนมากจะเป็นบรรยากาศนะครับ ก็คลิปก็อาจจะปั่นป่วนรวมตัวเสร็จแล้วออกไปตรง ข้างในเจนสยามแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทีหนึ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับรวมตัวก่อน แล้วเจอกัน นี่นะครับเราจะมีรถไปรับส่งนะฮะคือ
ส่วนเราอ่ะเก่งพอกูมีมือมีตีนกูเก่งได้
โอเคครับ มึงอย่าหยิงเด้อ
เดินนะเดินจริงนะบอกก่อน
ไปเดินนะ เดิน
เดินจริงนะ
เดิน ไปครับทุกคน เราเดินแบบเหงาๆเลยเฮ้ย นี่ ว้าว นี่นะครับเราก็มาอยู่ในรีเจนสยามแล้วนะ
รถระวังรถระวัง
ก็ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับยกมาไว้ที่นี่ที่เดียว ให้กูพูดก่อนนี้มึงค่อยเล่น อย่าเพิ่งไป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 กิ้งกิ้งกิ้ง โย่ เรียบร้อย
ไปห้องน้ำมันนี่
มีหมาด้วยนะมีหมาโบ้ด้วยเนาะที่เนี่ย เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยหมาต้องเดินตามแบบหมาต้องเดินนำดีกว่า
เราถ่ายรูปคู่ที่กันก่อนไหม
นี่นะฮะ
เอาเลยไหม
โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น พื้นที่แล้วนะฮะ
มีเยอะแยะ
หลักๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ ในเมืองไทยเนี่ยยกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลากหลายสิ่งเลย ขอถามความรู้สึกก่อนเข้าบ้านแม่นาคนะ มึงคนแรกเลย
ชิวพี่
ชิว เป็นไง
ธรรมดาธรรมดา
เป็นไงธรรมดา
ธรรมดามากเลยธรรมดาแบบ
เออ
อย่าให้โดนอยากกรี๊ดอยากกรี๊ดอ่ะ
เขาทำให้เอเชียเลยนะ
โอ้ย
เอเชียต้องเจออะไรเอเชียต้องเจออะไร
เอเชียต้องเจอครูมาร์กไอ้น้อง
ครูมาสกิบิดี้
เป็นไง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 
คนนี้ดีกว่า เฉยๆดูจากหน้าเราง่าย นี่ดีกว่านี่นักมวยเป็นไง
เว้ยเดี๋ยวกูต่อยผีโชว์เลย
โอ้ย เซ็นเซอร์ยับเลยลำบากกูตัดยับ มาดูกัน
นะมึงดูเดินตามผม
นี่ฉัน
เอ้ย
ไม่ต้องกลัว
เดินตามกูบาเดี๋ยวจะรอด
เนี่ยครูบา
เดินตามผม
นี่ผู้ตื่นทำเดินตามผู้ตื่นทำมันจะรอด
รอด เดินตามผม
ผู้ตื่นนอน
นี่ผีนะ
นี่ เพราะผมรู้สึกอาจารย์เบียร์นะครับผมไม่กลัวแน่นอน
กูจะเอาคำนี้ไว้นะกูจะเอาคำนี้ไว้
เดี๋ยวร้องเป็นหมาเลย
ไม่ร้องหรอ
เดี๋ยวเจอข้างในครับเอ้ยข้างในถ่ายไม่ได้เนาะ ข้างในถ่ายไม่ได้นะครับเดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็ดู ภาพภายนอกไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายวิวให้ดูนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย เดี๋ยวมันโผล่ปุ๊บแบบจ้วงหน้าเลย
จ้วงหน้าเลยอ่ะจ้วงยังไงจ้วงยังไง
งั้นเดินนำดิ
อะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวกูจ้วงเลยผี
เดี๋ยวกูนำเลยเหรอ
เดี๋ยวกูนำ
เอ๊
ก่อนแล้วกูค่อยตามทีหลัง
ตัวแรกก็ไปแล้ว
เดี๋ยวกูเดินโยกละ
เดี๋ยวตัวแรกก็ไปแล้ว
เข้าบ้านล้างแล้ว
เดี๋ยวมึงนำเลยใช่ป่ะ
พิมพ์หันไปดูหันไปดูบ้านแม่นาค
นี่
นึกว่าบ้านเด็กเล่น
นี่
ให้มันไปสองคน
ดู after นะดูตอนตัดไปตอนafter นะ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องแต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ชิวเหรอ นี่ใช้วิชาที่ไปบทเรียนมานะฮะ ลูกศิษย์อะไรนะลูกศิษย์ใคร
ลูกศิษย์หลวงตาครับ
หลวงตาชื่ออะไร
เฮ้ยสนุกจังเลย
สนุกจังเลย
นี่ครับไวกิ้งฮะไวกิ้งเป็นไง
แม่งเรือล่องน้ำคลองเนี่ย ที่บ้านกูแม่งทะเลทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอ่ะ
ดู
มันเป็นตัวเด็กปะ
ตื่นเต้นมากเลย
กูนอนแกว่งเปยังเสียวว่ะเลยไอ้เหี้ย
นี่ครับนี่คือแก๊งของเราที่จะไปเล่นบ้านแม่นาคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมพี่มาร์ค
ใช่ครับ
แจ๋ว เพราะว่าอะไร
วัดด่าน
เพราะว่าแม่งดัดๆอยู่แล้ว
นี่นะฮะผมมีพระนำทางครับทุกคนเพราะนั้นไม่ต้องกลัว
ผมบวชมา
มาเล่นบ้านแม่นาคนี่
สวัสดีครับ
นี่
นี่นี่นี่
นะฮะผมมาถามอีกคนหนึ่งดีกว่าเป็นไงนี่ก่อนเข้าแบบคือคลิปแบบมีอะไรบ้างไอ้บ้านแม่นาคเนี่ย
คือมันก็แค่ผีปลอมเว้ยมันแบบมันไม่มีอยู่จริงแม่นาคมันคืออะไรแม่นาคมันคือตำนานให้มันเป็นตำนานต่อไป
ต้องทำท่าไงทำท่าไงก่อนเข้าทำท่าไง
ว้าว
ว้าวสุดยอดเลย
เอาแบบว่าแบบเยอะๆหน่อยดิแบบโอ้โหกระจอกอะไรเงี้ยอันนี้
มึงก็แค่ผีปลอม
ทำท่าด้วยเยอะๆดิ นี่
โอ้โหมีแล้ว
กระจอกบ้านเนี้ยบ้านไม่หนักไม่ได้แดกกูหรอก ออน จนจับหน้ากูไว้
จับ อันนี้ไม่ได้ทำไม กูเข้าตามมา เอาไม่ดีไม่
เมฆสนุกกว่าหรอกกูอยู่ในบ้าน
ดูไวกิ้งครับดูไวกิ้งนี่
ชูสองนิ้วก็ได้เลย
ชอบป่ะชอบป่ะอย่างเงี้ยชอบป่ะ
ไม่บิ้วหน่อยวะแบบกรี๊ดแรง
นั่งงงแบบ
ผมนอนเปยังเสียวอ่ะ นอนเปยังเสียวจริงนะ
อะไรนะเอาใหม่อย่าเพิ่งขำ
ให้หมกกับสัตว์โลกศึกษาเนี่ย
นั่งกะละมังไอ้เหี้ย
มันตั้งอย่างนี้เลย
โอ้ยตาย นี่นะครับ เป็นไงบ้างก่อนเข้าไปเนี่ยอยากมีอะไรบอกนะก่อนเข้าไป
กูตามมันมา
กระจอก
จริงป่ะ ไหนทำท่าไงทำท่าไงกระจอกทำท่าไง
กระจอกต้องมีท่าด้วยมีท่าประจำตัวด้วยกระจอก
ท่าประจำตัวด้วยท่าประจำตัวอ่อนหน่อย ส่วนผมนะครับไม่ขอพูดอะไรนะฮะรอดู งดออกเสียงครับนี่ใกล้ความจริงแล้วนะฮะทุกคน เราจะเข้าแบงค์ในนะฮะ อันนี้ก็คือทีมสาวของเรานะครับ
ไอ้บอสอย่าใส่หมวกนะเดี๋ยวหาไม่เจอ
นี่ โอเค สวย ที่ปรึกษาเราขำอย่างเดียวเลยครับมานี่ไม่ทำ
ป๊อป
เป็นไง
สนุกมาก เข้าบ้านพี่สิงห์สนุกมากไม่ต้องวิ่งเหรอเนี่ย
นี่นะครับหลังจากที่เราเล่นแม่นาคมาเราก็ต้องมาเข้าวัดนะครับ
พี่ถ่ายรูปให้หน่อยดิขอ
เพราะผู้ชายกรี๊ดกันหมดเลยกูไม่ได้เจอ
แหม
กูไม่กรีดจริง
กรีด
ไอ้จริงนะเป็นกูอยู่ข้างหลัง
ไม่กรีดแต่ตอนนี้หลังกูเป็นรอยแล้วไอ้เหี้ยจิกกูแบบ
แต่ตอนนั่งอะแม่งดึงเสื้อกูแยะแม่งดึงไปแยะ
ไม่
จริง
กูกลัวคนนำทางอ่ะ
มันดึงของมันดึงคู่เลย
ไอ้เหี้ยตอนเรื่องมันแบบอยู่ใช่ปะแล้วพอมันแบบอย่างเงี้ยใช่เลยไอ้เหี้ยแม่งจริงแบบ
กูไม่กลัว กูไม่กลัวเลย กูสวดมนต์ทั้งคืน
เอาจริงป่ะไอ้ตอนเขาบอกว่าลุกแล้วตั้งแถวกูถึงรอดอเลย
ไอ้นี่เหม่อเลยไอ้นี่เหม่อเลยตอนลุกตอนแรกนี่เหม่อเลยอะไรเดิน
สำรวมในวัดค่ะ
อุ้ยถ้ามันเดินนำนะ
ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้
ไปดีป่ะ
ถ่ายมาถ่าย
มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิว บ้านแม่นาคครับว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่นี่เลยครับ
ใครครับ
นี่ไง
นี่
หลวงพ่อก่อน
หลวงพ่อ
หลวงพ่อก่อนดิอันนี้คน
สำหรับผมมันไม่เท่าไหร่ แต่ไอตัวด้านหลังผม
มึงนั่นแหละ
เป็นไงครับ
โอ้น่ากลัวมากแล้ว
บอกเขาไป
หัวใจเกือบวายครับตอนนี้
โอ้ย
หัวใจเกือบวาย
เยอะแบบแรกโอเคครับ เดี๋ยวเราไปถามนี่นะฮะ Lady First ของเรานะฮะ First First เป็นไง
คือมันไม่ได้น่ากลัว
นี่แหมไม่น่ากลัวนี่จิกคอเสื้อกูจนเป็นรอยอ่ะ
คือกลัวความมืดเฉยๆคือกลัวสะดุดก็เลยจิกอยู่อย่างนี้
มึงนั่งมึงก็จิกเอ้า
ไม่กลัวก็กลัวไอ้นี่ไง
มึงดึงเสื้อกูเงี้ยดึงเงี้ย
อ๋อคนนี้ไม่ได้เล่นนะฮะ คนนี้เป็นชาวเดอร์นะฮะ
เอ้า
ไม่ได้เล่นชาวเดอร์ไม่ได้เล่น
ก็นึกว่าลุงนำทางเขาใจแห่เว้ย เพราะว่าเขาบอกให้เราแบบมองแสงสีฟ้าแล้วมองไปรอบๆใช่ปะคือไงมันก็ต้องเห็นหน้าเขา กูก็เลยกลัวกลายเป็นว่ากูไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเพราะกูไม่ใส่แว่น
ขับสายตา
จังหวะ
ไอ้เวย์ไปไหนวะเขาบอกข้างในมีคนนำนะเว้ยมาร์คมึงทำไง
กูก็ลำใจเลย
นี่
ลำใจเลย
เดี๋ยวกูต่อยล่วงอะลำอ่ะดูนะ
ลำไง
ใจเลย
ไม่น่าสวดมนต์ไงนะ
นะโมนะโมจะมองไป
มาร์คขอลำนานๆหน่อยลำนานๆเมื่อกี้
กูลำเลย
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยว
ครับและไอ้ที่ลำเมื่อกี้ก็คือ ที่นี่เป็นที่ผีสิงเหมือนเดิมนะฮะแต่ชื่อว่าจอมขมังเวทหรือว่า Black Magic นั่นเองนะฮะก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ ผมก็กำลังจะเข้าไปเล่นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เข้าหมอได้ไหม
นั่งฝั่งนี้ก็ได้ครับ รอบละสี่คนของผู้กล้าสี่คน
อะไรเหรอ
ขอมาสี่คนเลยครับน้อง
ตีไหมตี
เป็นไงบ้างอ่ะภู
งั้นเราไปแล้ว
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ทางให้เดียวไม้ถูก
เออ
ชิป
โอ้ย
ไปป่ะ ไปป่ะ
คนเลยสองนะไปสอง
ไปป่ะ
ไม่เอาอย่าเดินไป หนูเข้าไป8 คนไม่ได้หรอนี่หนูเข้าไปหมดมันไม่ได้หรอ เนี่ย
มันไม่น่ากลัว
มันน่ากลัวสำหรับหนู
ไปคนครับ
นี่มาสักคนนึงเยอะเออไม่ใช่กูสุ่มนะ
กูไปกับบังเอง
มาเลย
ขอบัตร
ให้มาให้บัตรให้บัตรแล้วให้
น้องคนละเดินเข้าไปเลย
ไอโอมมานี่ดิ โอ้ย
น้องฟังกติกาครับอย่าหักอย่าอะไรทำนะครับเป็นกระจกทำหาทางออก ถ้าเจออะไรก็อยู่เฉยๆเขาจะไม่ทำอะไรเรา เข้าไปได้เลยครับ
เข้าเลย
เข้าเลย
เข้าไปอีกแล้วเหรอสายตันไปสาย
ไปเลยนะโมตัสสะสายตันสายตันสายตันนะโมตัสสะภะคะวะโตโตไป
เฮ้ยเหี้ยคนน่ะมาไปแล้ว
ฮ่าฮ่า
มาไปแล้ว ระวังไอ้หมา ตัวเบาดิเจออะไร
นะโม
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส เฮ้ยแม่ ห่วยเอ้ยแม่งเหี้ย ขวาขวา เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ว้า ว้า ว้าว้า
ไม้จับเดี๋ยว
พุ่งไปเลย
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
พุ่งไปเลย
ไอ้เหี้ยตกใจตัวเอง
ครับ นะโมนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปนะโม นะโมพุทธายะสาธิโนมันเตอายะสุมันโต
เฮ้ยเฮ้ย
นะโมโต
เฮ้ย โตท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
ค่อยๆเดินไปโอ้ไม่
นะโมพุทธายะ
เฮ้ยมึงเบาๆมึงอย่ามึงอ่ะ
โอ้โหโดนแน่กลัวโดนแน่จุดนี้ นะโม
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอ่านยันก่อนอีนี่มาโม
อีนี่มาโม
โคโดโม
โคโดโม กวากกวากกวาก กวาก
ไอ้ไอ้
ไอ้ เอาเลย อันแน่
โคโดโมมากะ
อันแน่อยู่ไหนนะ ซ้าย เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้
เฮ้ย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 
ไม่เอาแล้ว
เฮ้ เฮ้
เป้าหมายมีไว้อะไร เป้าหมายไว้ทำไม
ซ้ายซ้าย เดิน เฮ้
เฮ้ยเชี่ย มืดว่ะ
นะโมพุทธาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
ไปไปไปเดิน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 
ขวาขวา
ขวาขวา
ไปไปขวาไปขวา
ขวา โอ้ตามเลย โอ้ย
เปิดไฟแล้ววะ
นะโม
ซ้าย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 
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเฮ้ยมืดมาก
กูเจ้าทำมังเวทน้อง
เฮ้ยสะดุดสะดุด
เฮ้ยกลัวเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตายตายตายเหี้ย
อะไรของ
อะไรแม่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรเร็วลงเหรอ
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเหี้ย
แม่จ๋าช่วยด้วยจ้า
เฮ้ยระวังข้างล่างมีคนลำนะ
พระลำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัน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 
ตันตันตันโอ้ ลำเลย ลำเลย ตาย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  เฮ้ย โอ้ยโอ้ยน่ากลัว
นี่อะไรวะเนี่ย
ตามมาตามมา ตามมาตามมา
เหี้ยอะไรวะ
ไปเลยไปเลย
ก่อนดีๆก่อนดี
ต่อไว้ต่อไว้
ๆโอ้ยอย่าเดินเร็วมันเดินเร็วการกูบอกให้กอบกู
เฮ้ย จับจับจับ ทำไม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหนี่น่ากลัวมาก โอ้โห ได้
โอ้ยไม่เลยไม่
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยหูกูเหี้ยไม่เห็นอะไรเลย เหี้ยแสบเจ้าหู เซลฟี่ใส่หูกู
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยก่อไว้ดิก่อไว้ดิ
เฮ้ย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 
นี่เจอไฟ
โอ้โห โอ้
เฮ้ยทางออกแล้วทางออกแล้ว เจ๊ดูทางดีๆลูก
เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราเล่นมา
ไม่เป็นความรู้สึกที่น่ากลัวมาก เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมา โคตรน่ากลัว ผมบอกเลยกี้สนั่นแหลกคอ คอกูแตกแล้วไอ้สัส
ไม่ไม่เหี้ยเลยนะไม่เหี้ยแล้วมึง
น่ากลัวกันอีก
แล้วมึงจะกินทำไม
ไม่ไหวเลยทุกคนจริง จะรั่ว
คนเหี้ยตกมึงย้อนไปเจอกระจกแล้วมึงก็ตกใจตัวเองเหรอ
ตกใจทุกอย่างไอ้เหี้ยผ้าเพื่อแม่งปัดหมดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ได้ได้เฮ้ย
เฮ้ยกูตกใจนะตัวเองด้วยประเด็น
เป็นไงเบ
ชิวเนี่ย
นี่
กระจกก็แค่นั้นอะ มัน เขาเรียกอะไรอะ วงกดก็วงกดเถอะเจอพี่สมองดีเป็นไง
นี่ ไงครับสุดหล่อ
โอ้ง่ายมากครับ ผมไม่เคยกลัว ผมไม่เคยกรีดสักแอะเลย บอกเลยได้ไหม
เหลืออีกเยอะครับ
เขาไหว้ก่อนกลับเราไหว้ก่อนกลับได้ดีไหมแต่ว่าเราไหว้
<laughs>
เราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ อย่างที่เล่าไป ก็อันล่าสุดนี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ นาก็ชิวๆอย่างที่ว่าไว้นะฮะ จบแล้วตอนนี้ขึ้นรถกลับบ้านแล้ว รีเจนสยามตลาดสิภาค แบ็คเมจิกจบหมดแล้ว ตอนนี้ก็จบแล้วนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วผมเตรียมกลับแล้ว ก็น่าจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แต่อาจจะมี อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่น่าจบคลิปแค่นี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอาหารอีกก็จะถ่ายลงให้นะครับ
ฝนตก
เย้เย้
ไป แค่ผ่านมา
โอ้สะใจมาก
อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร
นี่เขาเป็นนักร้องนำจริงๆนะลูกนำกูไปไกลแล้วเนี่ย
ก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้ง
เร็วเร็วเฮ้ยมีไฟด้วย
โอ๊ย โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งจากไหนอ่ะ มาแล้วก็เลยดีใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมลช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูลั่นตามแล้ว โอ๊ยมาแล้วทันหัวเลยยุบยิบไม่รู้จะเอาเหล้าเพียวราดหัว บอกหันอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ไม่ลั่น
ตอนนี้เกิดกิจกรรมหนึ่งขึ้นนะครับคือแก้ศูนย์โดยการร้องเพลง5เพลงบนรถนะฮะสุดยอดมาก
ที่ใคร เห็น กับสิ่งที่เธอ เป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือ
ก็จะประมาณนี้ครับทัศนศึกษาครั้งสุดท้ายของชีวิตมัธยมนะฮะ ประมาณนี้ เก็บเกี่ยวบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับทุกคน ครั้งสุดท้ายแล้วแล้วจะดึงดราม่าทำไม เนอะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึง กันหรือยัง
ยังไม่ถึง
แม่งติดอยู่เนี่ยแม่งติดเป็นชั่วโมงอะ
รถแม่งติดอ่ะ
กูอยากกลับบ้าน
แล้วมันคือมันติดเรื่อยๆนะแต่ว่าใกล้ถึงละอีกประมาณ
แล้วก็ต้องไปติดตรงแถวบ้านต่ออีกค่ะ
1 กิโลใช่ครับนิดนึง ก็ผมคงจะจบคลิปได้เพียงแค่นี้นะฮะเพราะว่าเหนื่อยมากๆเลย พวกเปรต แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน bye bye สำหรับ EP นี้ นี่นะครับบรรยากาศนี่ก็คือโรงเรียนเรา นี่คือบรรยากาศ เหนื่อยสุด
ไม่น่ากลัวจังอะเหมือนผีเลยอะ
ๆ เออ มันมืดอ่ะ เหนื่อยสุดเลยอ่ะ
อาจจะไม่ออกแต่ว่าไปนั่งรถเล่นไง4 ชั่วโมง
เออ